สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา Update ให้ฟังนะคะว่าการจะเข้าประเทศมาเลเซียต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนอกจากพาสปอร์ตนะคะ แอดเพิ่งกลับมาจากมาเลเซียเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจะต้องดาวน์โหลด application MySejahtera หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวในโฟลเดอร์ Traveler ค่ะ ครั้งนี้เราบินกับ airasia ที่เคาน์เตอร์เช็คอินจะติดป้ายไว้แบบนี้เลยค่ะ ตอนที่ไปเช็คอินเจ้าหน้าที่ก็ถามนะคะว่าเราได้ดาวน์โหลด application นี้มาหรือยัง สำหรับใครที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องมีผลตรวจโควิดมายืนยันนะคะ แต่ทั้งนี้สำหรับวัคซีนซีโนแวคและซีโนฟาร์มไม่นับค่ะ พอไปถึงตม.ที่กัวลาลัมเปอร์ ดูเหมือนเจ้าหน้าที่จะสุ่มตรวจ application นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเจ้าหน้าที่ไม่ได้ขอดูค่ะ ทริปนี้เป็นอีกทริปหนึ่งที่สนุกมากๆ จะทยอยลงรีวิวให้ได้รับชมกันนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมมาจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ